ใช้งาน Apple CarPlay นะคะ อันดับแรกให้เราไปที่บลูทูธนะคะ จากนั้นนะคะให้เราแตะมาที่รูปเฟือง แล้วก็เครื่องตัวนี้นะคะจะชื่อว่า Kanzen Pro ค่ะ ให้เราหาชื่อว่า Kanzen Pro นะคะ ในมือถือของเรานะคะ อย่างถ้าเป็น iPhone เนี่ยก็คือให้เข้าไปที่การตั้งค่าเลือกคำสั่งบลูทูธนะคะ จากนั้นแตะชื่อ Kanzen Pro ค่ะ ถ้าเรา Connect เรียบร้อยนะคะ ชื่อโทรศัพท์เราก็จะขึ้นมาอยู่บนนี้นะคะ จากนั้นให้กดออกค่ะ ถ้าเราจะเล่นในโหมดของ Apple CarPlay แตะคำว่า CarLink สองจุดศูนย์ นะคะ ตัวเครื่องจะทำการเชื่อมต่อให้อัตโนมัตินะคะ จากนั้นก็คือ